ค่ะ สิบหก ตุลาคมของทุกปีนะคะ เป็นวัน World Food Day ของสหประชาชาตินะคะ แล้วปีนี้ก็เป็นการรณรงค์เพื่อต่อสู้กับเรื่องของความยากจน ความหิวโหย และเรื่องของสุขอนามัยนะคะ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือปีนี้นะคะ องค์การสหประชาชาติโดย เอฟ เอ โอ กำหนดให้เป็น Family Farming เรื่องนี้สบายมากสำหรับคนไทย เนื่องจากว่าเราเป็น Family Farming กันอยู่แล้ว และเราทุกคนก็เติบโตมาด้วยกันที่เราผลิตอาหารเองนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยอาหารไทยจะมีเรื่องของพืชผัก พืชผักสวนครัวนะคะ เราก็คุ้นเคยกับสวนครัวรั้วกินได้นะคะ ตะไคร้ใบมะกรูดโหระพากะเพราเนี่ยนะคะ ทุกคนแทบจะไม่เรียกได้ว่าไม่มีเด็กไทยคนไหน ไม่มีคนไทยคนไหนไม่รู้จัก เนื่องจากว่ามันเป็น พืชหลักที่ประกอบอาหารของประเทศไทยนะคะ ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยเราเองก็เริ่มเข้าสู่ประชาคม ก็คืออย่างน้อยๆสิบประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยนะคะ เอ่อ เป็นเพื่อนบ้านเรานะคะ เราจะได้เห็นเลยบอกว่า ทำไมคนไทยเนี่ยไม่ว่าจะเกิดวาตภัยไปเกิดอะไรก็ตามกับเรื่องของความมั่นคงทางอาหารของโลก เมืองไทยไม่เคยประสบปัญหานี้เลย เนื่องจากว่าเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ พื้นที่การเพาะปลูกของเราเนี่ยนะคะ มีค่อนข้างครบ แล้วก็เป็นขนาดเล็กด้วยนะคะ ทีนี้เนื่องจากการขยายเมือง จะเห็นสังเกตว่ากรุงเทพนะคะ มีเมืองที่เป็น satellite town ก็คือขยายเกิดขึ้น หลายท่านเนี่ยที่เคยอยู่ในเมืองในกรุงเทพก็ขยายออกไปอยู่ปทุมธานีเมืองรอบของเรานะคะ เดี๋ยวนี้คนอยู่อยู่นครปฐมอยู่อยุธยา อยู่ปทุมธานี อยู่แปดริ้ว ฉะเชิงเทราชลบุรีระยองเนี่ยนะคะ ก็เข้ามาทำงาน แล้วก็ สำนักงานหรือหน่วยราชการต่างๆก็ขยายออกไปนะคะ บ้านจัดสรรเมืองต่างๆก็ขยายออกไป ทำให้เราเนี่ยลืมภาวะของความเป็น Family Farming ไปนะคะ ก็ถึงจะต้องหวนกลับมาอย่างน้อยๆเนี่ยการที่ เอฟ เอ โอ ระบุให้ ปีนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการ back to farm ก็คือ Family Farming นะคะ เริ่มแต่เด็กเลยนะคะ หลายประเทศแม้กระทั่งประเทศใหญ่อย่างอเมริกาหรือจีนหรือญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็ส่งเสริมให้เด็กหันกลับมาปลูกอาหารกินเองนะคะ ทีนี้ Family Farming เนี่ย มันจะช่วยอย่างน้อยๆเนี่ยครอบครัวเนี่ยเป็นอนูที่เล็กที่สุดนะเป็นอนูที่เล็กที่สุดของ ของสังคมนั้นในระดับครัวเรือนเริ่มระบบการผลิตอาหารเลี้ยงตัวเอง เพราะนั้นความมั่นคงทางอาหารจึงดีขึ้นนะคะ เอ่อ เราเองเนี่ยประเทศไทยเนี่ย น่าจะเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบที่ดีให้กับสมาชิกของ สหประชาชาติ ให้กับประเทศที่เป็น emerging country หรือประเทศที่ มีความไม่มั่นคงทางอาหารนะคะหรือประเทศที่ด้อยพัฒนาประเทศที่กำลังจะพัฒนาเมืองไทยของเราเนี่ยมีความมั่นคงทางอาหารมากจนกระทั่งเราสามารถเป็นผู้ผลิตเขาเรียกสิบ Product Champion คือ สินค้าอาหารสิบตัวที่ประเทศไทยผลิตมากที่สุดและเป็นผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดคำว่าส่งออกในนามของประเทศไทยเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เราทำแบบที่บราซิลทำก็คือปลูกเป็น สามแสนไร่ ห้าแสนไร่ไม่ใช่ปลูกขนาดเล็กแต่ มีพื้นที่มาก หลายๆแปลงหลายๆแปลงหลายๆครัวเรือนทำให้เรามีผลผลิตเหลือเยอะนะคะท่านจะไม่ค่อยได้เห็นการปลูกมันสำปะหลังระดับ หมื่นไร่ห้าหมื่นไร่ของเจ้าของเดียวไม่ใช่นะคะอย่างเก่งก็ ระดับพันไร่เนี่ยพอมีนั่นคือปลูกเป็นธุรกิจคือการแปรรูปเป็น ขึ้นมานะคะแต่ในแง่ของอย่างอื่นอย่างยกตัวอย่างเช่นเราเนี่ยเป็นผู้ส่งออกสับปะรดกระป๋องเห็นไหมคะก็คือเหลือจากที่เรากินสดคนไทยกินสับปะรดสดนะคะแล้วก็ สับปะรดที่เป็นสับปะรดแห้งนั่นน่ะเราก็มาแปรรูปและส่งออกผักผลไม้เนี่ยประเทศไทยส่งออกมากที่สุดที่ส่งออกมากเพราะเราเหลือจากการที่เรากินเห็นไหมคะ เราเนี่ยถือว่าเป็น Family Farming แน่นอนเลยนะคะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยก็เป็นเทรนด์ทีเดียวที่พอสุดสัปดาห์คุณพ่อคุณแม่ก็พาลูกไปฟาร์มกันนะคะแล้ว คงไม่มีใครหรอกที่จะใช้ชีวิตอยู่ในห้างสรรพสินค้าทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ทุกวันทุกวันมันก็เบื่อเหมือนกันนะคะด้วยเหตุนี้เราจะได้เห็นเลยว่าเทรนด์ของโลกนะคะกลับสู่วิลเลจกลับสู่ฟาร์มกันทั้งสิ้นอเมริกาก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนนะคะที่ รณรงค์ให้แต่ละครอบครัวหันมาปลูกผักทีนี้วิถีวิถีวิถีชีวิตของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันในยุโรปในอเมริกาเนี่ยเขาจะกินผักเป็นผักสลัดนะคะหรือไม่ก็เอาผักเนี่ยมาแปรรูปเช่นเอามาต้มมานึ่งมาทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะออกมาแต่บ้านเราเนี่ยทานผักสดคนไทยกินปลาเป็นหลักกินผักเป็นพื้นก็คือกินน้ำพริกนะคะกินเอาปลาเนี่ยเป็นเป็นเครื่องแกงอันนี้ก็จะเป็นวิถีตะวันออกกับวิถีตะวันตกซึ่งต่างกันแต่ในท้ายที่สุดเนี่ย ทุกคนก็ต้องกินแล้วก็ทุกคนก็จะกลับสู่ฟาร์มแล้วท่านก็จะได้เห็นเนี่ยนะคะออกมาว่ามันไม่เพียงแค่เป็นเอ่อเป็นการผลิตอาหารเท่านั้นแต่จะกลับไปสู่อาหารที่ปลอดภัยก็คืออาหารที่ไม่ใช้สารเคมีนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะมีการรณรงค์สถานีของเราเองเนี่ยนะคะสถานีสุวรรณภูมิโดย ที พี ไอ นะคะก็ ทำเรื่องของ Organic Fertilizer ก็คือปุ๋ยอินทรีย์นะคะแล้วก็รณรงค์ให้ใช้ แม้กระทั่งสารฆ่าแมลงเราก็ใช้อินทรีย์นะคะก็คือผลิตจากน้ำส้มควันไม้บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาหารปลอดภัยค่ะอันนี้นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ องค์การอาหารโลกหรือ เอฟ เอ โอ ที่หันกลับมารณรงค์ให้ประชากรของโลกเนี่ยนะคะกลับสู่ฟาร์มก็คือ Family Farming แล้วเรามาร่วมกันผลิตอาหารให้กับพลเมืองของโลกและช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมดูแลโลกของเราให้มีความปลอดภัยค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะในในนามของรายการมิติโลกขอบคุณที่ เอฟ เอ โอ นะคะได้ช่วยกันรณรงค์ให้โลกนี้ปลอดภัยและก็ทุกคนมีอาหารการกินที่สมบูรณ์ดีที่สุด คือผลิตเองกินเองและต้องไม่ลืมนะคะ you are what you eat เมื่ออาหารปลอดภัยสุขภาพของเราก็ปลอดภัยด้วยค่ะวันนี้รายการมิติโลกลาไปก่อนนะคะขอบคุณดร.Chadyl Nimnual มาให้ข้อคิดที่ดีพบกันทุกจันทร์สี่ทุ่มที่สุวรรณภูมิค่ะสวัสดีค่ะ